โอเคมา let's go เฮ้ยหน้าเอ้ยเอ้ยอ่ะด่านนี้ว่ะ
อะไร
อะไร
อาจารย์นี่อ๋อ
อะไรอาจารย์
แจมแจแดมแจมว้าวหน้าบาดนา
เอาระบาดหนาว
อาณาโดนใจ
เจอไม่มึงอะมึงอะเมื่อไหร่นนท์
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่มึงจะเลิกตัว
อ๋อ
เนี่ย
ขอโทษขอโทษเฮ้ยนี่มึงดูเดี๋ยวฝั่งนู้นจะกลัวว่าไอที
แล้ว คุยทำไมอ่ะ
smurf มึงดูมึงดู
จริงจริงจริงขวาแล้วจริงจริงจริง
smurf smurf มา แต่กูว่าไอตัวสุดท้ายน่าจะ smurf จริงไอตัวสุดท้ายสกายนายทำให้เราคุณริงริงชื่ออะไรวะ
แหวน
นั่นลิงไอ้เหี้ย
ลิงแซบ
นั่นลิง
เหมือนกัน
เกมเด้ง
เออเกมเด้งสงสัยเกมมันกินคอลลาเจนมา
เกมเด้ง ก็เด้ง
เด้งดึงดึงดึงเด้งดึง
ดึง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 
ไอ้เหี้ยเด้งเด้งเหมือนพุงไอ้นนท์เลย
ไม่ได้อยู่บ้านอะคอมมัน
ไม่ได้อยู่บ้านคอมมันอยู่ในดิน
ไม่แรง
พอมันไม่แรงหรอ
อ๋อคอมมันไม่แรง
ใช่ใช่ใช่
มันอยู่นี่
อ๋อ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
อยากใหม่ด้วย
อ๋อ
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 อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยทีด่าได้นะเว้ย
อ๋อ
อ๋ออะไรอะ
ด่าได้แบบว่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไม่ด่ามันก็ไม่หยุดกันหรอกจริง
รำคาญ
เออกูก็ไม่หยุดเป็นที่หน้าด้าน
นอกจากหน้าได้แดงหน้าดำด้วยโอ๊ย
ไอ้เหี้ยอ้วนสัตว์ ปิดไมค์ในเกมหน่อยได้ไหม
อ๋อ
มึงก็ปิดไมค์เขาดิอย่างโง่ไอ้เหี้ย
เออกูขอโทษไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่รู้จักอ่ะ
แม่งด่าฟุกเหรอ
ด่ามึงไอ้สัตว์
ไปไปไปเลย go เลย go เลย go ไปเปิดแล้วเปิดแล้วไปไปไปดิเฮ้ยมีคนลงมามีคนลงมามีคนลงมาช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยโอ้โหเอาแล้วเสมอกูทำงานแล้ว เมฆบิวเมฆบิวเมฆคิวคิวเนี่ยยิมงออกมาไอ้ เมฆเมฆช่วยกูด้วยเมฆเมฆเมฆช่วยกูด้วยเมฆ
จะคิดทำเหี้ย ไปแล้ว
มาดิมาดิเอ้ยมาดิ
อ้าวได้ออกจากการแข่งขันไปแล้วล่าสุด
ไม่นะ
ไม่น่าเล่นได้
go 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 go
ไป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 
go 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 Power Ranger
เออ Power Ranger
smoke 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 อ๋อ smoke แล้ว smoke แล้ว
เอา
เอ้ย
โอ้
โอ้ยไอ้เหี้ยใครบังกู เอ้ยฝานี่เอาโอ้ยเอา
เฮ้ยเฮียเฮียเฮียละ
มันช่างจ้าซะเหลือเกินเอ้ยมันช่างจ้าซะเหลือเกิน
ควงควงยังไงยังไงพี่น้อง โอ้ไอ้ควายแค่นี้ก็ไม่รู้ว่าแม่งอยู่หลังกล่อง
โอ้ กูเหลือ16ให้กูทำยังไงมึงบอกกูทีดิ
โอ้ย สุดยอดยอด
โอ้ย
โอ้ยฝนตก
อุ้ย
เรายอม
เฮ้ยเฮ้ยกูเก็บไอ้ควายเอ้า
กูช้าไปสัตว์
กูคุยกันด้านอยู่ไอ้เฮียนี่เฮ้ย
กูไม่มีปืน
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
โอ้ย
โอ้ยมันจ้าซะเหลือเกิน
โอเคมีปืนละ
เอาแล้วตอนนี้ยังไง เอ้ย เอ้ย
ต้นตีนมา ไปไหนแล้ววะไม่มาแล้วเหรอ
โอ้ โอ้
Hello, motherfucker.
อะไรของมันไอ้ยังยิง
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย
อุ้ย ยอมแพ้เหอะ
จะ
ได้เชื่อมต่อใหม่อีกครั้งเอาแล้ว
แรงไหมที่จะเดิน กำหมัดแล้วกำหมัดแล้ว
เอาจริงแล้วนะไอ้ แม่มึงออกมา กูอยู่ไหน
เพื่อนเราแฟดนะเพื่อนเราแฟด
กูอยู่ไหน โรเทตได้นะไปเลย มามีคนมา ฮิว เข้าดิ โอ้ยเฮียเกือบ
ออฟ โอ้โหมึงโดนออฟต่อยกระบาลกันอย่างนี้เลยนนท์มึงเข้าไปเคลียร์ที่แค่ออฟตัวเดียว
เอ้ยก็มาดิครับออฟอยู่ไหนวะกูเองบอกเลยกูเองเดี๋ยวดูมือสไนกูนะเฮ้ยเดี๋ยวดู
เกิดอยากเจิดมานาน
เฮ้ยเกือบแล้ว
ไปเถอะไป โอ้ยเฮีย
โอ้โห
โอดินไอสัตว์ นนฉันเห็นทุกการกระทำ
เออ มัน AFK เหมือนกันหรือเปล่าวะ
นี่ AFK ป่ะล่ะ
โอ้โห ไอพวกเอาลิเวอร์
ริเวอร์อะไรวะนน
นี่ไง AK
ริเวอร์อะไรริเวอร์อะไร
ลิเวอร์พูลว้า
อันนี้ที่กูต้องการ
แค่นี้ rotate ได้ rotate ดีกว่าตรงนี้มันน่ากลัวแล้ว
เค
น่ากลัวจริงนนท์
เคเคเคกูเชื่อมึงเคโอเคกูเชื่อมึงแล้ว
เมื่อกี้กูกำลังดูไอ้ฟุกอยู่เว้ย
กูเห็นตัวมาแล้วไอ้กูกำลังจะยิงเลย
แต่
แล้วแบบ จะ
เก็บหมดนนท์
โอ้โหมันชาแต่ละเกิน
เออ
เมื่อกี้มันกระโดดยิงไอ้เหี้ย กระโดดยิง
ไอ้สัสมึงหยามกูไอ้เหี้ยแม่งหยามกูไอ้สัส
กระโดดยิงโอ้ย กระโดดยิงไงเหี้ยมันก็เท่เลย
แม่งกระโดดยิงใส่กูไอ้เหี้ย อะไร อ่ะแม่ง
อุ้ย
โอ้ย
เย็ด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 
แล้ว
เย็ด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  เออจัดการได้ตัวหนึ่ง เอาพวกเอา เอ้ย เอ้ย เฮ้ยตานี้ทรงดีว่ะเก็บทรงไม้โยมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมัน
ไอ้นนท์เอาวงนี้มาดิ
ไปว่ากับฟินิกซ์ไปแล้วสบายใจแล้วแค่นี้แหละพอละ งงเฮียอะไรงงเฮียอะไรงงเฮีย
เพราะคนไม่จำเป็น
สีขาว <laughs> สีขาว
วิ่งเลยพลทหาร
ไป let's go
เข้า
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing.
โอ้กูขาดหมดแม็กยิง What's up, fuckers? ไม่แตกงงเลย
โลแล้วโลแล้ว
แล้วมันเจ็บอะ เย็น
กูเหลือหนึ่งเฮีย
เอาไม่มีใครเก็บอ่ะ อ๋อมันมีอันติกันทุกคนนี่ว่ะ
มึงเข้าไอ้ให้เสกให้เสกเก็บไอ้ควายไอ้เหี้ยมันเรียกมึงเสก
ก็ปกติพวกมึงจะขอไงกูว่าเออไม่เก็บไปเหี้ยมึงมาเห็นว่าสีพวกมึงกูจะเก็บ
โง่จริงไอ้เหี้ย
กูเว้ย เย็นลูก
เขียนยังไง
เรานอนจะนอนอย่างนี้ก็ได้นะ
ลงมาแล้ว
เอกู เอกู
เฮ้ยเราจะชนะเหรอวะ
ดูฟานี่กู ฟานี่กูมา
อะ
1 vs 3ไป
กูโดนระเบิดอ่ะเอาแล้วฟุกมันเอาแล้วกูแล้ว เอาวะ เอา เอา
ทำได้แค่นี้เลยกูทำได้แค่นี้เฮ้ย
เฮ้ย อะไรแล้วนั่น
เฮ้ยเอาใหม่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  ไม่เหมือนทำดีป่ะเล่นนั่นแหละเล่นเร็วกัน
กูหยิบโอนิกิริไอ้ไม่หยิบโอดินกูมาแล้ว ไอ้หนุ่ม
โอ้โหเหี้ย
146ไอ้สัตว์ร้อง
ไอ้นนท์6ตัวไอ้นนท์6ตัวชิว
ผมจะพยายามนะครับ
รู้ตำแหน่งอันนี้รู้ตำแหน่งอันนี้
ตายตัวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
งานเลิก
What's up, boys?
พูดแล้วเพื่อนอ่านเลิกพูดได้แล้วอ่ะ
อะไร ไม่ได้พูดอะไรเลย
One enemy remaining.
สรุปจากนักเรียนได้เทคโนโลยีดิจิทัลนักเรียนเอง สามารถนำไปใช้ประโยชน์
แม่ง
<laughs>
เหี้ย
ตายตาย
แม่ง
เหี้ยเมื่อกี้แบบสุดยอด
มาบีมาบีมาบี
ครับกำลังไปครับ โอ้โห อ้าวเฮียวางเอเฉยนี่กูโง่อยู่คนเดียวเลยเนี่ย
เฮ้ย ที่นี่
เฮ้ยของกูเฮ้ย
เอามึงเอาอ่ะ
เออกูจะเอาเป็นเฮีย
มันจะได้ตีแล้วไง
เออมึงกลัวกูกลัว
เรื่องมึงดิ
ไม่เป็นไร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 
เก็บยิงเองดิยิงไม่เป็นหรอ
มึงไม่แค่แบบมึงของเออกู ก็ให้เออไม่ได้งก
เปิดติ
อยู่หน่อยอยู่หน่อย
เอาดิ
เป็นคนตีเหรอ
มาดิกูดูอยู่
ตีกันลี่กันโลด
เอ้ยเร็วๆโอ้
ให้กูตีเพื่อนไหนให้กูมาตีเพื่อนเลย
ไปฆ่าเป็นไง
ไปตั้งป้อมเลย
ตักป้อม โอ้ยป้อม โอ้ยป้อม
เอาปากกาไหมล่ะ
เฮ้ยเราจะชนะเหรอวะเฮ้ยเราฝ่ายกันนี่เราโคตรได้เลยเนี่ยเราเก่งไงเฮียมันไม่มีอะไรหรอกเข้าใจว่าแค่เก่งอ่ะไอ้
ก็เก่งไงไอ้ที่ก็เก่ง
เออไอ้นี่เนี่ยไอ้นี่เนี่ยไอ้นี่
ก็แบบมีแบบพวกกูสามคนแบกอ่ะไอ้เหี้ย
ตอบกูไปตายไปทั้งนั้น
ที่มีพวกกูสามคนแบกมีแบบมีเนี่ย
มีแบบมีพวกแบบก้อนตะกอไอ้เหี้ย
เออไม่ได้ว่าอะไรอย่ามาเรียกร้องฮิวจากกูแล้วกัน
เมฆเมฆหิวหน่อยเมฆเมฆ
หิวหน่อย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 เพื่อนแม่ครับแม่ครับ เมฆเมฆเมฆครับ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 
จำเลยเยอะแยะหากยัง
ตามไม่ไหวแล้วนะ
อุ้ยนัดเดียวเอง
ไม่มีอะไร กูทำอะไรบ้างวะเนี่ย
ไอ้ยามันถมมีอีกแล้ววะ
บี
Enemy spotted mid.
โอ้โห
อ่ะ
Get out of my way.
เออแค่นั้นแหละตั้งป้อมตั้งป้อมป้อม
ปอประกัน
ตั้งป้อมตั้งป้อม
ตาป้อมเมฆตาป้อมตาป้อมเมฆตาป้อมตาป้อม
เฮ้ย Phantom ไหนดิ Phantom ไหน Phantom เฮ้ย Phantom วิ่งหนีไปไหนไอ้เหี้ยเย็ดแม่ไอ้เหี้ย
โอ้กูดูขอไอ้เมฆถ้าเราไม่บุกก็แค่นั้นแหละเราอย่าบุกอย่าบุกแค่แหละ
แต่กูโซ่หลุดอะไอ้เหี้ยเฮ้ยมาฆ่าแล้วมาฆ่าแล้วมาฆ่าแล้ว ultimate
อันติเมทเจ็ตริง ใจแข็งด้วยอ่ะ โอ้โหพี่ ดิกเดินมาปาไฟโง่ๆเลย
มันตีมันนี่มันแค่ stun ไม่ใช่เหรอมัน
ไม่อะ
ไม่มันจะบอดมันบอดมันบอด
ไม่ มันจะบอด
ไม่ตันไม่ตันมีแค่บอดเฉยๆมันแค่มันจะหาตัวว่ามันอยู่ไหน
อ๋อ
เออเหี้ยวิ่งตามไปคือจบเรื่องจบราว
โอ้โห เพียบเลยสัตว์ โอ้
ดูกูเพื่อนดูกูดูกู
ตัวโป่งยังวะ
โอ้ยเหี้ยเหี้ย
กู
โอ้ยอย่า
เหี้ย
ดูอยู่
เพิ่งแตก
เหี้ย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 
เติมไม่เต็มก่อนเติมไม่เต็มทางก่อนเพื่อนกูโซ่หลุดโทษที
Spike planted.
ตะกายก็ได้ว่าเฮียมึงขึ้นมาก่อนตอนเนี้ย
เอาไอ้เหี้ยแล้วกูเอาปืนมันไปไอ้เหี้ย
แม่งยิงใส่หัวทิ่มเลย
โซ่หลุด โซ่หลุดโทษทีพี่โซ่หลุด
เออแม่งเอ้ย
อยู่นู่น โอ้โหเฮีย 57
One enemy remaining.
ฟุกล่าฟุกล่าโซ่หลุด
เอ้ ยอย่างน้อยก็ฆ่ามาได้มันหมดโลกหมดไฟส่งไปขอเสนียดจันไรวิพันชัยเย เมก
อะไร
<laughs> ทำเหี้ยอะไรบ้างดิ
กูไม่ทำเหรอเมื่อกี้
<laughs> เมื่อกี้ เอาอีกทำมากกว่านี้
เออทำมากกว่านี้แล้วบุรพา
บูรพาเรารับไม่ได้จริงๆเลยจากการกระทำของกูแตกที่น้ำแตกคารูเลย โอ้โหเฮียออฟเดินมายิงกูอย่าง งี้
One enemy remaining.
อ่ะเหลือออฟแค่ตัวเดียวนูเนียเลยเพื่อน
Spike down mid.
นั่นแน่
อย่าโดนเอ้ยโอ้กูโซ่หลุดว่ะ
เอามานี่ well play โอ้แน่นอนอยู่แล้วครับเพื่อนผมอะครับ
แน่นอนแน่นอน
ฟานี่อะครับฟานี่
ใช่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 ฟันนี่ฮะ
ทำไมเราโคตรโหดเลยวะ
มาบียังไม่วอ
สวยเพื่อน
เอ้ยนนซี่มาพร้อมออฟเอ้ยมึงเอาโอดินกูไปเจิดฉายดิเพื่อน
สวยเพื่อน
One enemy remaining.
อีกตัวนึงอยู่ไหน กำลังกล่องแก๊งเลย
กูไปกูไปกูไป
มาทางนนท์สวย
เอ้า
ไอ้เหี้ยนนท์โคตรใจแข็งอ่ะไอ้นนท์โคตรใจแข็งอ่ะ
<laughs> นึกว่าจะยิงกูซะแล้วเมื่อกี้ยิงโดนแบบโอ้โหเหี้ย
เหี้ยเหี้ยโคตรง่ายโคตรง่ายไอ้เหี้ยโคตรง่ายไอ้เหี้ยหวยกระจอกไอ้เหี้ยมีหกตัวยังได้เลยควาย
ใจเย็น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  <laughs> ฝักแซมไหน <laughs> เอ้า ไม่มาเป็นล้านเลยกูด้วยไม่เป็นไรกูเปิดตีทิ้งไว้ได้
Kill my ally.
rotate ปะเพราะกูเปิดตีแล้วได้แต่ rotate นะ
มาแล้วมาแล้ว
นนท์เป็นปืนไหม
สวย
เอ้ยไฟล่ามันร้อนแรง
ก็มาดิได้แค่นี้เหรอวะ
เดี๋ยวเพื่อนกูโซ่หลุดอะเพื่อนกูโซ่หลุดแต่ไอ้เหี้ย
ได้แค่นี้เหรอแม่งเก็บ op ทันไหมมึงว่า
เอาวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไป
เก็บ op ทันไหม
วิ่งวิ่งวิ่ง
op อยู่ไหน เฮ้ย
คนนี้เอ้ย
ไป Phantom เด Phantom เด Phantom เด
โซ่หลุดครับโซ่หลุดโซ่หลุดครับ
หลุดอะเฮ้ย Phantom ดิไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้แม่ง
มัวแต่โซ่หลุดอีก
เหี้ย
โซ่หลุดแล้วครับปลดล็อกอสูรนะครับทำไมหรอเบียวชิบหายไอ้เหี้ยเบียวนี่ที่มันไม่ค่อยตรงป่ะ
นั่นเลียว
ใช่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 
เออ
เบียว
นั่นมันเบี้ยวไอ้สัตว์
เอาเบี้ยวโทษโทษช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
มา เอมาพี่น้องครับ
เอ้ยแล้วเอ้ยเอา
โอ้ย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 
โอ้ไอ้เหี้ยโยนเกมมีคนโยนเกมแล้วหนึ่ง นี่
นี่ไงนี่ไง
เอาไอ้เหี้ย
เขายิงประตู
โดนหนีไปไอ้โดนหนีไปไอ้โดน
โดน โดน ไอ้โดน
เป็นเหี้ยอะไรก็มาดิ
โดน
เป็นเหี้ยอะไรแทงแม่งแทง เพียบเพียบเพียบกูบอกเลยว่าเพียบ
เชี่ยมึงโดดยิงกูเลยเมื่อกี้
เชี่ยกูตายโอ้
เอาอีกแล้ว
โซ่หลุด หลับตายิงก็ได้แล้วเพื่อน เอ้ย เอ้ยจุดจรังเลยยื้อเธอไว้
ข้างหลังปะ
อ้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนะเธอเหี้ยแม่ง
กู support พวกมึงไปตั้งเท่าไหร่
แม่งเอ้ยมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
มาจริงหรือเปล่า
จริงดิเหี้ยเข้าแล้ว อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนี้อยู่ข้างๆ อยู่ขวาขวาล่าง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 
มึง 30วิ
โอ้โห
ไม่เอาเมฆกูไหว้ละเมฆ
แต่เสียไปแล้ว
เมฆ
เมฆ
เมฆ ไอ้เมฆไอ้เหี้ย
ไอ้เมฆ โอ้ยเหี้ยเมฆโอ้
แม่ง